สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดเก้าเงินเก้าทองนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 2 2 ก็ไปเข้าหลักร้อยทุกท่าน หวยออก 24691 ย้อนไปอีกงวด อาจารย์คำนวณได้เลข 0 หลุดลงไปด้านล่างนะครับ งวดที่ออก 39206 สองงวดหลังสุดของอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์นะครับ ข้อมูลล่างงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน หลุดไปนะครับ หวยออก 91 งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้เลข 3 ก็หลุดไปบนนะครับ ไปเข้าหลักร้อย งวดที่ออก 39206 สำหรับสูตรล่างงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านบน คำนวณได้เลข 1 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดเก้าเงินเก้าทอง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดชนะพลนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบนี้ทุกท่าน แอดชนะพลคำนวณได้ 6 7 8 0 ก็จะมีเลข 6 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 246 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่าน สูตรเดียวกันนะครับ สูตรเดียวกัน แอดชนะพลคำนวณได้ 7 8 9 1 นะครับ งวดใหม่ ตามนี้ทุกท่าน 7 8 9 1 เด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยนะครับ เลขเด่นตัวเดียว ของอาจารย์วันชัยครับงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน แต่แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข2 2ก็ไปเข้าหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข3นะครับได้เลข3ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับใบนี้สูตรหลักร้อยบนทุกท่านเลขเด่นแบบ4ตัว อาจารย์คำนวณได้1289นะครับ1289ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนนะครับเลขเด่นแบบ4ตัวงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย อาจารย์คำนวณได้1489นะครับก็ หลุดทุกท่านมีเลข4หลุดไปเข้าหลัก10นะครับไม่มีเลข6งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับงวดที่ออก392ทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางหลักหน่วยบนของอาจารย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้9267ทุกท่าน9267ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างที่มาพร้อมกับตัวชนเด่น งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย2สูตรของอาจารย์ชนเด่น2ตัว9กับ1มาทั้ง2เลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ ได้ตัวชนเด่น3ตัวก็คือ913นะครับ913มาต่อกันที่แนวทางครบบนของแอดใบนาดมัดรวมกับ ครบบนของแอดฝนนะครับ ได้ตัวชนเด่นอยู่ด้านล่างทุกท่านก็คือ0 1 3 4 6 6 7 8 9อันนี้งวดก่อนนะครับใบฝั่งทางซ้ายหลุดไปนะครับไม่มีเลข2สำหรับงวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ ครบบน2อาจารย์มัดรวมขาด0กับ3ทุกท่าน ตัวเด่นก็จะมี1 2 4 5 6 7 8 9นะครับ แนวทางของแอดใบนาดกับแนวทางของแอดฝน ยังอยู่กันที่แนวทางมัดรวมนะครับใบนี้เป็นสูตรหน่วยล่างทุกท่าน แนวทางของแอดกัปตันกับแนวทางของแอดฝนนะครับ ได้ตัวชนเด่นหลักหน่วยล่าง2ตัวก็คือ3กับ5นะครับ ต่อมาก็ยังอยู่กันที่แนวทางมัดรวมนะครับ มีแนวทาง 10 ล่างของแอดฝน กับแนวทาง 10 ล่างของแอดเอกเมืองย่า มัดกันได้ ตามที่เห็นนะครับ ส่วน ชุดด้านล่างนั้นตัดด้วยแต้มล่างของอาจารย์วันชัยนะครับ ก็จะเหลือ 0406 1624 2634 แล้วก็ 94 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นสูตรหลักร้อยของแอดยืนบุญเลิศงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลข 2 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 4578 นะครับ 4578 ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลัก 10 บน สูตรหลัก 10 งวดก่อนก็หลุดนะครับ ไม่มีเลข 4 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 4 5 นะครับ 0 1 2 3 4 5 หลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 6 นะครับ มีเลข 6สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้ 4 5 6 7 9 0 ทุกท่าน 4 5 6 7 9 0 งวดก่อนของอาจารย์ถ้าจับมัดรวม จะมาเป็นตัวกลับทุกท่าน มี 6 มี 2 แล้วก็มี 4 นะครับ มี 6 มี 2 มี 4หวยออก 2 4 6 งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ ใบนี้ ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุด จะมาเป็นคู่สลับทุกท่าน จะมาเป็นคู่สลับหรือว่าตัวกลับนะครับ ลองจับมัดรวมกันดูทุกท่าน สูตรคำนวณ110 หน่วยบนของแอดยืนบุญเลิศหรือว่าแอดยืนใบเขียวนะครับ 16 กรกฎาคม 68 มาต่อกันที่แนวทางแต้มสอนบนนะครับ แต้มสอนบนของอาจารย์งวดก่อนก็ เข้านะครับ มีแต้ม0ทุกท่าน 4 กับ 6 ได้ 0สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 9 1 นะครับ 3 4 5 6 9 1 แต้มสอนบน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทาง เด่นล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวนะครับ ของแอดชุมแพทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 7 8 9 0 ก็จะมีเลข 0 นะครับ เข้าหลัก 10หวยออก 91 มีเลข 9 เข้าหลัก 10 นะครับ สำหรับงวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือ 7890 ทุกท่าน 7890 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นสน.บนล่างทุกท่านเลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ คำนวณได้ 9641 ทุกท่าน 9641 9 กับ 1 นี่ลงไปด้านล่างนะครับ ส่วน 4 กับ 6 ไปด้านบนทุกท่าน หวยออก 24691 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับเด่นสน.บนล่างของอาจารย์คำนวณได้ 9742 นะครับ 9742 อาจารย์บอกว่าหมายเหตุนะครับ เน้นล่างนะครับ แนวทางของแอดมินแก้วทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดชนะพลอีกสูตรนะครับ ใบนี้เป็นสูตร หลักร้อยบนไม่น่าวางนะครับ ไม่น่าวางหลักร้อยบน งวดที่ผ่านมาแอดชนะพลคำนวณได้ 3 กับ 4 ก็ผ่านนะครับ หลักร้อยก็คือเลข 2สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 6 นะครับ 2 กับ 6 ไม่น่าวางหลักร้อยนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็น สูตรไม่น่าวางหลัก 10 นะครับ ไม่น่าวางหลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 8 ก็ผ่านนะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 4สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 3 นะครับ 9 กับ 3 ต่อมาก็ไม่น่ามาหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดชนะพลคำนวณได้ 3 กับ 0 ทุกท่าน ก็ผ่านนะครับ หลักหน่วยก็คือเลข 6สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ 7 กับ 0 นะครับ 7 กับ 0 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ